ลองดูตัวโคมของเขานะครับ เห็นไหม คือมันใหญ่มากเลยนะครับ ทุกคนดูดิครับ อันนี้ก็จะเป็นขนาด 360 วัตต์นะครับ ซึ่งขนาดใหญ่มากนะครับทุกคน ยาวตั้งแต่นี่จนถึงนี่เลยนะครับมันเป็นโคมไฟโซลาร์เซลล์ที่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีแผงโซลาร์เซลล์ในตัว ด้านหลังของเขาก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ที่เป็นแผงแบบ mono แบบนี้นะครับ ซึ่งแผงแบบเนี้ยมันจะชาร์จได้ไวมาก ส่วนแสงของตัวนี้จะเป็นแสงสีขาวนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ เนี่ยจะเป็นแสงสีขาวระบบสว่างค้างนะครับ ก็คือระบบแบบนี้ไฟมันจะติดเต็มที่ตลอดเวลา มันจะไม่ติดติดดับดับนะครับทุกคน ซึ่งถ้าเป็นระบบแบบนี้ผมจะชอบมาก แต่ถ้าเป็นแบบติดติดดับดับเนี่ยผมไม่ค่อยชอบนะครับ และจากที่ผมได้ทดลองก็คือมันสว่างไปจนถึงเช้าเลยนะ หลังจากที่ฟ้ามืดตั้งแต่6โมงเย็นเนี่ยมันจะติดยาวนานไปจนถึงตี 5กว่าเลยนะครับ จนมันมีแสงสว่างอ่ะ ตัวนี้มันถึงจะดับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการติดทางเข้าบ้าน ทางเข้าสวน หรือทางเข้าทุ่งนา ตัวนี้ก็สามารถเอาไปติดได้นะครับ กันน้ำได้ถึง IP65 เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นไฟโซลาร์เซลล์อีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ เพราะว่ามันขนาดใหญ่มากทุกคนสำหรับใครที่อยากจะได้ไฟโซลาร์เซลล์ที่ขนาดใหญ่ๆพิกัดผมปักไว้ที่ตะกร้าแล้วนะครับ สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อที่ตะกร้าด้านล่างและเลือกเป็นเก็บปลายทางได้เลยครับผม